ป้าบเข้ามาฮะอู้
นี่นับเป็นสัตว์ปีกเหรอครับ
อย่างน้อยมันก็เป็นตุ๊กตาไขลานรูปสัตว์ปีกแล้วฮะเลยหยุดตรงนี้ครับผมเกิดอะไรขึ้นกับน้องไก่ตัวนี้น้องจะล้ม
ผม ลาออกอะ
น้องจะระเบิดต่ำหรือน้องจะเดินไปเรื่อยๆเพราะน้องเป็นตุ๊กตาไขลานแล้วก็แตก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 ไปเรื่อยๆครับ
ตัวช่วยที่สามครับคิดว่ายังไงบ้างครับ
<laughs> คุณซันนิโกะว่าไงครับ
อืไก่ระเบิดค่ะ
เลยเหรอครับ
ดูจากสีแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเย็นๆใช่ไหมคะช่วงเย็นๆไก่จะชอบขันค่ะแล้วก็อยากตอบว่าไก่ระเบิดเฉยๆค่ะ
อะไรนะครับฟังไม่ค่อยได้ยินฟังไม่ชัดขออีกทีได้ไหมครับทำไมมันระเบิดนะครับ
ตะวันลับฟ้า ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นๆเป็นเวลาที่ไก่ระเบิดอย่างเงี้ยเหรอครับ
<chuckles> ค่ะ <laughs>
คุณโฮลิคิดว่ายังไงครับในเรื่องนี้
คุณดิโอเห็นคำตอบยังดีกว่า
ผมไม่ทันแล้วผมดูไปแล้ว
ไม่ดูหลับตา ตัวช่วยที่สี่ของผม
คุณครับถ้ามันเป็นคอมพิวเตอร์กระดาษแล้วผมต้องจดทุกอย่างก่อนเริ่มรายการโดยทางเทคนิคผมต้องเห็นมันมาก่อนอยู่แล้วครับแต่ผมไม่ได้ดูวิดีโอนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าวิดีโอมันจะไปทางไหนไง
ให้มันล้มไปก็ได้ไม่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 ผมรู้สึกว่าถ้ามันล้มมันน่าจะล้มตั้งแต่โค้งแรกนี่ทฤษฎีเดิมไก่จะเดินไปเรื่อยๆฮะ
ถามตามสิทธิ์ที่คุณพึงมีในรายการนี้ครับอยากใช้ตัวช่วยไหมครับ
ผมใช้ไปแล้ว
อ๋อตัวช่วยที่3 <chuckles> โอเค
เอ้ยใช่
นะครับผมโอเคคิดว่า
ผมคาใจนิดนึงว่ะคุณซาเนโกะไอไก่ระเบิดเนี่ยมันระเบิดแบบตุ๊บหรือต้ม
ครับ
ตูม
ไก่เดินนะพื้นบ้านผมเองชิว
ไงโอเค
อืม
ผมเห็นไก่เดินบ่อย
ถ้าเกิดคุณตอบถูกคุณจะเป็นคนแรกที่5เต็มโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยเท่มากๆแต่ถ้าพลาดไปไม่เป็นไรการถูก4ข้อติดกันโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยก็เป็นเรื่องที่เท่เหมือนกันเพื่อความสนุกสนานและเล่นใหญ่ในคุณสองคนเป็นคนตอบถูกครับ
<laughs>
โอ
ไก่ระเบ้ิด
ระเบิดหรือเดินไปเรื่อยๆเฉลยมาครับ
เสาไฟฟ้าระเบิดได้ไก่มันจะนับอะไรวะ
ดูกันเป็นยังไง
อ้าอ๋อยัง
ยัง แล้วยังไงครับเดินมาเฮ้ยเอาแล้วไปไหนอ่ะ
เฮ้ยขอดูด้วย
แล้วเฮ้ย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 จุดไฟเฮ้ย
What the
เฮ้ยแล้วยังไงโอ้
what what
เฮ้ยอยู่ดีๆก็เอามือเข้ามาจุดประทัดใต้ไก่เฮ้ยอย่างงี้มันคดีพลิก หมอสุดๆ